หลังจากที่มีประเด็นดราม่ากันมาหลายวัน ล่าสุดแพท ณปภาตอบชัด โสดแล้ว ผ่านรายการแชร์ข่าวสาวสตรองเมื่อเช้าวันนี้ โดยแพท ณปภาได้ตอบสั้นๆว่า เอาอย่างนี้สรุปให้เลย โสด ทุกคนในรายการต่างตกใจกันใหญ่ แม่แพทยังได้บอกอีกว่าไม่ต้องอ่านเลย ให้ไปตามกันต่อ อันนั้นเก่าล่าสุดคือโสด เรื่องดราม่าไม่ได้เกิดจากแพท เกิดจากคอมเมนต์ซึ่งไม่น่ารัก ถ้ายังไม่รู้เรื่องราวใดๆทั้งหมด อย่าเพิ่งคอมเมนต์ แล้วก็อย่าเอาทัวร์มาลง เพราะว่าคุณไม่ได้รู้เรื่องทั้งหมด คุณตัดสินเพียงคลิปสั้นๆ แล้วไปตีความมาคอมเมนต์ว่าเรา อย่าทำ อย่าทำเลย สุดท้ายถ้าเกิดมันหนักสมมตินะ แต่แพทไม่ทำหรอก เราต้องไปคุยกันหน้าศาล สุดท้ายก็ขอโทษ สุดท้ายแพทบอกไม่เอาขอโทษ ก็ต้องผ่อน แพทเจอมาแล้วและแพททำมาแล้ว เบาได้เบา ถ้าใครไม่ชอบไม่ต้องติดตาม แพทไม่ว่า เพราะคนเรามีความชอบไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นขอเลย อยู่กันอย่างสงบสันติ หนูก็เหนื่อย ที่จะต้องไปเจอหน้ากันหน้าบัลลังก์ตลอด และเมื่อไปส่อง IG ของพีชานนท์และแพท ณปภา ก็ได้พบว่าทั้งคู่นั้นไม่ได้ follow IG กันแล้ว ไม่รู้ว่าเกิดจากการบล็อกหรือว่า unfollow กันค่ะ ทางด้านพีชานนท์ตอนนี้ก็ไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆทางโซเชียลนะคะ และหลังจากที่คลิปในรายการได้เผยแพร่ออกไป ชาวเน็ตก็ต่างให้กำลังใจทั้งแม่แพทแล้วก็พีชานนท์ค่ะ บางท่านก็เกิดความสงสัย เมื่อวานนี้ยังไลฟ์สดขายของด้วยกันอยู่เลย ผ่านมาวันนี้แม่แพทบอกโสดแล้ว ส่วนเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงก็รอติดตามกันต่อไปนะคะ